สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ที่นับเป็นการปฏิรูปทางสังคมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยครับ นั่นคือการยกเลิกระบบทาสในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ระบบทาสเป็นโครงสร้างทางสังคมที่ฝังรากลึกในสยามมานานหลายร้อยปี มีคนจำนวนมากที่ต้องตกอยู่ในสถานะทาสเนื่องจากหนี้สิน หรือเป็นทาสเชลย ทว่าด้วยพระปรีชาสามารถและวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงสามารถปลดปล่อยทาสนับล้านคนให้กลับคืนสู่สถานะไทยได้สำเร็จ โดยแทบจะไม่มีการนองเลือด หรือเกิดความขัดแย้งรุนแรงในสังคมเลย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าทำไม รัชกาลที่ 5 จึงทรงตัดสินพระทัยยกเลิกระบบทาส กลยุทธ์ที่พระองค์ใช้ในการเปลี่ยนแปลง และผลกระทบอันยิ่งใหญ่ที่การปฏิรูปครั้งนี้มีต่อโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจของประเทศครับ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ระบบทาสในสยามกำลังเผชิญกับแรงกดดันทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ ชาติตะวันตกถือว่าการมีทาสเป็นความป่าเถื่อน และเป็นอุปสรรคต่อการค้าแบบเสรี สยามจำเป็นต้องยกเลิกระบบนี้ เพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงความทันสมัย และป้องกันการใช้เรื่องทาสเป็นข้ออ้างในการเข้าแทรกแซงหรือล่าอาณานิคม ระบบทาสทำให้คนจำนวนมาก คาดว่าประมาณ1ใน 3ของประชากรในสมัยนั้น ขาดอิสระ และไม่สามารถเป็นแรงงานที่มีคุณภาพในการพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมกับตะวันตกได้ รัชกาลที่ 5 ทรงเห็นว่าการสร้างชาติสมัยใหม่ต้องอาศัยพลเมืองที่มีอิสระ รัชกาลที่ 5 ทรงมีพระฤทัยเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม และทรงตระหนักดีว่าการมีทาสเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรม ต่อเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทาสในเรือนเบี้ย ที่เกิดในบ้านนาย และไม่สามารถเป็นอิสระได้เลย ความฉลาดที่สุดในการยกเลิกระบบทาสของรัชกาลที่ 5 คือการไม่ใช้การประกาศยกเลิกทันที แต่ใช้กลยุทธ์การปลดปล่อยอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อลดแรงต้านจากชนชั้นนายทาส
ขั้นที่ 1 การลดราคาค่าตัวทาส พศ 2417 รัชกาลที่ 5 ทรงออกพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสในเรือนเบี้ย ในปี 2417 โดยมีหลักการสำคัญคือ ลดค่าตัวทาสลงตามอายุ และยกเลิกความเป็นทาสเมื่ออายุครบ 21 ปี การออกกฎหมายนี้ใช้กับลูกทาสที่เกิดในปีพศ 2411 เป็นต้นไป ทำให้ทาสที่เกิดใหม่มีความหวังและทางออกในการเป็นอิสระ โดยไม่ทำให้มูลค่าของทาสเดิมที่นายทาสถือครองอยู่ต้องพังทลายลงทันที ขั้นที่ 2 การปลดปล่อยทาสทั้งหมด พศ 2448 หลังจากการดำเนินการขั้นแรกผ่านไปอย่างราบรื่น และสังคมเริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลง ในปี 2448 รัชกาลที่ 5 ทรงออกพระราชบัญญัติทาสรศ124 ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับสุดท้ายที่ยกเลิกระบบทาสในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ กฎหมายนี้กำหนดให้ทาสทุกคนมีอิสระ และให้มีการลดค่าตัวทาสที่เหลือ ลงอย่างเป็นธรรมตามที่ตกลงกันไว้ ทำให้เจ้าของทาสได้รับเงินชดเชยที่เหมาะสม การยกเลิกระบบทาสส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสยามประเทศในหลายมิติ ประชากรนับล้านคนได้เปลี่ยนสถานะจากทาสมาเป็นไพร่ และในที่สุดก็เป็นพลเมือง ที่มีสิทธิเสรีภาพในการเลือกอาชีพและที่อยู่อาศัย นำไปสู่การเติบโตของชนชั้นแรงงานอิสระ ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ การยกเลิกระบบทาสทำให้อำนาจต่อรองของแรงงานเพิ่มขึ้น นายจ้างไม่สามารถควบคุมแรงงานได้อย่างเบ็ดเสร็จอีกต่อไป ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของแรงงานไปยังภาคเศรษฐกิจที่มีรายได้ที่ดีกว่า เช่นการปลูกข้าวเพื่อส่งออก เป็นการสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ในฐานะประเทศที่มีความเจริญและมีอารยธรรม การปลดปล่อยทาสยังช่วยลดอำนาจของชนชั้นขุนนางและเจ้าเมืองที่เคยมีทาสเป็นจำนวนมาก และนำอำนาจและอิทธิพลนั้นกลับมาสู่รัฐบาลกลาง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูประบบราชการทั้งหมดในสมัยรัชกาลที่ 5 การยกเลิกระบบทาสในสมัยรัชกาลที่ 5 จึง เป็นตัวอย่างที่หาได้ยากของการปฏิรูปทางสังคมที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งประสบความสำเร็จด้วยสันติวิธี พระปรีชาสามารถของพระองค์อยู่ที่การใช้การค่อยๆ เปลี่ยนแปลง และการบริหารจัดการผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายได้อย่างสมดุล ทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือ การมอบอิสรภาพและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ให้แก่ประชาชนทุกคนในประเทศสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ